มา มาพี่น้อง หม่ำ มื้อนี้หม่ำ รู้บ่นี่ครับ แม่นหยังนี่ หม่ำงัวครับ คือหลายคัก ได้สิกินหมดเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อมาเจอกันอีกแล้วครับ กับช่องของบ่าววีครับ หนุ่มอีสานพเนจรครับ มื้อนี้ก็แม่นหยังครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งเลยพี่น้องนี่ครับ อาญะคือเก่าครับพี่น้อง อาญะอีกแล้วมื้อนี้ครับ แม่นหยังครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับ หม่ำครับ มื้อนี้หม่ำงัวครับ มาแล้ว สั่งตรงมาจากอุบลครับ มา มา มื้อนี้ครับ แซ่บกันอีกแล้วครับ มีแจ่ว <laughs> มีแจ่วพร้อมนะครับ แจ่วข่าครับ ตั้งแต่แม่ติดใจพี่น้อง มันแซ่บ ถิ่มบ่ได้ ก็เลยจ้ำอยู่นี่ โอ้ ประมาณ 4-5 มื้อแล้ว ก็ยังจ้ำอยู่คือเก่า มันบ่บูดเด้ครับแจ่ว ถ้าคนที่อาจสิบ่แม่นคนอีสานบ้านนานี่อาจสิบ่รู้ว่าแจ่วกินมื้อเดียวก็เอาถิ่มแล้ว มากินซ้ำเก่า มันก็บูด มากินอีก มันบ่บูดเด้ครับ มันก็แค่แบบออกแนวแห้งๆ ออกแห้งๆ แต่ว่ามันก็ยังเอาเข้าตำถ้วยจ้ำได้คือเก่า ใส่น้ำปลาจักหน่อย นี่คือวิถีอีสานขนาดแท้สมัยก่อนครับ บ่ได้กินถิ่มกินขว้างคือซุมื้อนี้เด้ ซุมื้อนี้เด็กน้อยอีสานนี่ก็มีเงินแหน่ เหมือนกับมีสิกินน่ะ ซุมื้อนี้ บ่คือสมัยก่อนนะครับ เว้าหลาย หิวแล้วครับ บ่พี่น้อง เบิ่งครับ ครับ มันคือหม่ำครับ นี่แหละ หม่ำครับ มันเป็นคือไส้กรอกนะครับ ตัดออกมาก็เป็นซี้นงัวครับ ข้างในเพิ่นก็เอาใบมะกรูด เอาเนื้องัวที่สับๆ ใส่ ใส่เกลือ ใส่ตะไคร้ ใส่กระเทียมเข้าไปครับ มาพี่น้อง พอดีเลย รสชาติ แนวกินกับ นี่ล่ะ แซ่บครับพี่น้อง มา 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 กินนำกันครับ มื้อใดก็อาญะคือเก่า กับผักครับ บางคนก็มักทอดครับ แต่บ่าววีบ่ทอดแล้วครับ ลวกดิบๆ ครับ เฮ็ดจั่งใด๋มาผิดตายวะ เผ็ด บักพริก ปลูกจั่งใด๋มาปลูกคักปลูกแน่ ปลูกได้ ปลูกบักพริกเผ็ดคักแต่ว่า มา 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 พี่น้องมา มาครับ มา กินเบิดไปขอนก่อน ชีวิตบ่ต้องการอิหยังมากไปกว่านี้ละ ทอดปลาข่อแล้ว มาพี่น้องมา เบิ่งโทรทัศน์อีกคือเก่าครับพี่น้อง กินไปนำ เบิ่งไปนำ จ่มไปนำ พริกมันเผ็ดแฮง ยำกินได้ทีละเคิ่ง จ้ำแจ่วก่อน หมดแล้วพี่น้อง มา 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 พี่น้อง มา แซ่บ มื้อนี้สิมีฆ่าพยาธิแหน่จักหน่อยพี่น้อง นี่ หาพ้อแล้ว แก้วเป๊ก หามาเป็นเดือนแล้วพี่น้อง หัวแต่พ้อ จักเป๊กวะ คือส่งเป๊กใหญ่แท้ พี่น้อง พี่น้อง มา มา <coughs> บ่ได้ส่งเสริมให้กินเด้อครับ ไผมักก็กินครับ เป็นความชอบของแต่ละบุคคลครับ เหล้านี่ ไผมักก็กิน ไผบ่มักก็บ่กิน ข้อที่ 2 อะ ฆ่าพยาธิซื่อครับ สุดยอดเลย จวดนะพี่น้อง จวดจ้าด จวดจ้าด ของนี่ก็ต้องมีผักพี่น้อง ขาดบ่ได้ สำคัญที่สุดคือโทรทัศน์ กินข้าวยามใดต้องเบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งยูทูบพี่น้อง เบิ่งลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลเตะเมื่อคืน เบิ่งพรีเมียร์ลีกครับ พริกเผ็ดอีหลี แน่นอน แน่นอน มา มา พี่น้องมา หม่ำงัวครับ อายะครับ โทษทีพี่น้อง เบิ่งคลิปบอลลิเวอร์พูลอยู่ครับ มาที่ลิเวอร์พูลครับ <laughs> ลิเวอร์พูลเตะกับบอร์นมัธครับ ลิเวอร์พูลได้จุดโทษ เฮ้ย กล้องเขาโหลดไง หมดไปสองข้อแล้ว ข้อหนึ่งครับพี่น้อง เล่นบักจวดเข้าไป กินข้าวหลายครับ ได้ใส่บักจวดเข้าไปแล้ว มาพี่น้องมา ส้มพอดี มา มาพี่น้องมา คักหลาย คักหลาย อิ่มแล้วพี่น้อง สามข้อ พริกนี่มันเผ็ดคักเนี่ย พริกนี่เอง คนอังกฤษเชียร์บอล เชียร์บอลเป็นจะตายครับ เกาเซอร์ แซ่บอยู่พี่น้อง รสชาติมันพอดีว่ะ ส้มก็บ่ได้ส้มแฮง พอดีกิน แต่ถ้าภาคกลางนะครับ ใครอยากกินแบบทอดๆ สุกๆ ก็ทอดได้ครับ อร่อยเหมือนกัน มักไผมักมันครับ นะครับ พี่น้อง หม่ำครับ หม่ำงัว ครับ คลิปนี้ก็อิ่มแล้วครับ กินได้บ่หลาย มื้อเช้ากินขนมไปครับ คลิปนี้ก็มากินให้พี่น้องเบิ่งครับ บางคนก็ หลายคนเนาะ บ่ได้กลับบ้าน บ่มีตลาดหาซื้อที่มันเป็นของแท้บ้านเฮา บางทีมันก็มีขายนำข้างทางแหละ แต่มันเป็นของประยุกต์ขึ้นมา มันอาจสิบ่แม่นดั้งเดิมแต่ 100 เปอร์เซ็นต์ อันนี้ของแท้ครับ แซ่บ น่าจะมาจากอุบลนะครับ ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมีอิหยังเด็ดๆ ครับ มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้บ่าววีก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ มื้อนี้วันหยุด เดี๋ยวมีหลายอย่างต้องเฮ็ดครับ เดี๋ยวจะไปกรอกน้ำคั้นส้มผักครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ